สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ชมบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศในการทำวิดีโอนะคะ วันนี้ไม่ได้พามารีวิว เดี๋ยวขอเอาแมสออกก่อน วันนี้ไม่ได้พามารีวิวสถานที่ แต่จะให้ดูรอบๆ จะให้ดูรอบๆ เฮ้ยสวยไหม โอเค อ้าววันนี้เราจะไม่ได้มาเดินเล่นหรือว่าไม่ได้มารีวิวสถานที่นะคะ แต่จะมาพูดถึงเรื่อง 5 หลุมพราง ที่คนชอบซื้อของออนไลน์ หลุมพรางแรกเลย คุณจะเป็นทาสของการตลาด หลุมพรางที่ 2 สั่งซื้อของมากมายเยอะแยะมากมายเกินความจำเป็นนั่นเองนะคะเพราะว่าเวลาที่เรา CF เนี่ยบางคนที่เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์อะค่ะเขาจะมีกลยุทธ์ในการที่จะขาย และเขาจะมีวิธีระยะเวลานี้ได้เท่านี้ ราคาเท่านี้ แล้วก็ค่าส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะตกหลุมพรางง่ายๆ โดยการที่คลิก ง่ายด้วยปลายนิ้วแค่นั้นเอง เราก็จะได้สินค้าเยอะแยะมากมายจนไม่ได้จำเป็นนะคะ 3 หลุมพรางที่ทำให้คุณซื้อของโดยที่ไม่รู้ว่าเว็บที่เราโอนตังไปนั้นน่ะ มีตัวตนจริงไหมเป็นที่ที่ เป็นที่ที่แม่ค้ามีตัวตนจริงหรือเปล่า เป็นบริษัทที่เขา จริงไหมเผื่อเราจะเจอกลโกงพวกนี้ก็มีนะคะ เจอของปลอม เจอ <coughs> หลอกเงิน อันนี้คือหลุมพรางที่บางคนเป็นโดนนะคะ และบางคน ซื้อมา แต่เป็นของที่ได้เป็นของปลอม อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน หลุมพรางต่อไปเป็นหลุมพรางที่ 4 มีส่วนลด <laughs> ผมคนนึงแหละชอบส่วนลด โปรโมชั่นทั้งหลาย โปรโมชั่นส่งฟรี โปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 โปรโมชั่น 9 เดือน 9 8 เดือน 8 7 เดือน 7 10 เดือน 10 10 เดือน 10 11 เดือน 11 นะคะ เดือนนี้เป็น 10 เดือน 10 รอวันที่ 10 กันให้ดี เราจะ เสียเงิน โดยไม่จำเป็น แล้วจะได้ของที่ ไม่ได้จำเป็น แต่เป็นการที่เรา ได้ในช่วงระยะเวลาชั่ววูบ อันนี้คือจะทำให้เราสูญเสียเงิน ไปโดยใช้เหตุ แล้วในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ New Normal ประหยัดเงินไว้บ้างก็ดี หลุมพรางสุดท้ายเป็นหลุมพรางของความสะดวกสบาย เพราะว่า เราสามารถสั่งซื้อได้ง่ายดายวิธีสั่งซื้อก็ง่าย แค่กดพิมพ์ CF แล้วก็ หรือบางคนสามารถที่จะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันออกไปเดินทางไป CF ไปซื้อของนะคะ แล้วก็สามารถสั่งของ ในชุดไหนก็ได้ <laughs> ชุดทหาร ชุดซูเปอร์แมน ชุดของซูเปอร์เกิร์ลใส่ชุดอะไรอยู่สามารถ ที่จะออเดอร์ได้หมด คือสะดวกสบายมากๆนะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยสูญเสียเงินได้ง่าย แต่ในยุคนี้นะคะ ยุคของ New Normal ส่วนทุกคนเนี่ยซะส่วนมากเลย ส่วนมากเลยจริงๆ ที่สั่งของออนไลน์นะคะ มันเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ วิธีการเลือกซื้อก็เลือกซื้อในเว็บไซต์ หรือว่าในร้านที่เชื่อถือได้ ร้านที่สามารถที่การันตีได้ว่าของจะถึงมือคุณ แล้วก็เป็นร้านที่รับประกันสินค้านะคะ อันนี้ก็คือฝากเอาไว้ แล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ว่าใครจะตกหลุมพรางอันไหน พยายามอย่าตกหลุมพรางกันแล้วกัน โอเค แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ